จะกินมะขามนะคะทุกคนซื้อมาสั่งพี่นกมานะคะ พี่นกพรนะคะ ประเสริฐเดชนะคะ อันนี้สั่งมาหนึ่งกิโลนะคะ เมื่อกี้แบมกินประมาณสามฝักแล้ว อร่อยหวานด้วยพี่นัทแกะอันนี้ให้หน่อยค่ะ เขาว่าอันนี้มันต้องเป็นแบบหามแน่เลย ลองแกะดูดิ
อืมอย่างเงี้ยอร่อยแห้ง
ไหนไหนไหน แต่เขาชอบแบบชุ่มๆนะ น้ำลายไหล
ๆพี่กินเอง
พี่นาน
ไม่ใช่
พี่นัททำอันหามให้หน่อย เรามาค้นหาอันหามดีกว่า
ให้จับไปเลย
พี่นัทชอบแบบนี้เหรอแห้งๆเหรอ
ใช่ มันหามมันต้อง
ชุ่มๆอ่ะ ให้ดูดิ
เนี่ย
เอามันหามๆเออป่องๆ
เนื้อจะหาม
มาเลย อยากกิน
เนี่ย
ว้า
อ่ะ
ว น้ำลายไหล ใครเห็นมะขามแล้วน้ำลายไม่ไหลบ้าง เขาอยากจะรู้ว่ามีไหม <laughs> มีไหม <laughs> ไม่น่าจะมีอ่ะ
อ่ะ
ไหนดูดิ อ่ะ ชนมะขามกัน อุ้ยชู <laughs> ชนมะขามกัน <laughs> ฉลองปีใหม่
เราปีใหม่ชนมะขาม
เย
เย้ <laughs> รวยรวยรวยวันนี้รวยรวยรวย
เอาไว้เอาไว้เย้ รวยรวย ซื้อหรือยังหวยอ่ะ
ซื้อแล้ว
ฮะ
โหซื้อได้แค่สองใบ
อืม
เพราะว่าเขาเลิกขายหมดแล้วเขาเก็บเลย
ชุ่มไหม เหรอ อืม
พวกนี้เก็บไปเพราะว่าหวยไม่พอตลาด
อืม เหรอ หวยขาดแคลน
ลอตเตอรี่ไม่พอ
อืม
ไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า
ทำไมอ่ะ
เขา ก็เปลี่ยนเป็นขายออนไลน์เขาเลยไม่ไม่
ไม่อยากเอามาเยอะเหรอ
คนขายเยอะ
อืม ประมาณนี้ หวานไหมคะหวานไหม
อืม อยากกินเยอะนะคะ
ไม่อ่ะ
ท้อเสาะท้องไม่รู้นะคะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ ชอบแหละ อร่อยดี อืม ไม่เอาอันหามให้อีกหน่อย ชอบอันหาม อร่อยอ่ะ หวานเนาะ ไม่เปรี้ยวเนาะ <laughs> รีวิวมะขามอ่ะ อืม แล้วมันก็เปื้อนมือเงี้ย แฉะมือ อืม มาดูนะ
อืม
อืม เอาอันหามมาให้เขา อืม ทำไมปากต้องขยึกขยือ <laughs> น่าเกลียดอ่ะ
ไม่ไม่เยอะอ่ะ
ฮะ ปากต้องขยึกขยือ
เออ
ว้าว อันนี้มันหามหรือเปล่า หามนิดหน่อย
อืมแห้ง
มันแห้งเหรอ อันหามเขาเรียกว่ามะขามหมู มันแห้งก็ดีอย่าให้มันขึ้นรา
อืม มันแห้งๆมันจะหวาน
อืม นะ อันนี้หั่นสีทองนะ อืม
เนี่ยห่านของแท้
อืมเอามาเลย อืม นี่เปรี้ยว มันเปรี้ยวหรอกหวาน มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว อยากกินอันหาม มันเปรี้ยวนิดนึง มันไม่ได้เปรี้ยวแบบว่าเป็นมะขามเปรี้ยวเข้าใจไหม
เดี๋ยวไม่เป็นมือก่อนแป๊บนึง ได้ไหม
ไม่เอาขอชอบอันเนี้ย
มือเละเลยว้าย ไปแล้ว
พี่นัทนะ โอ้ทิชชู่ของแหม่มเองนะอันนี้ของส่วนตัว ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะขนาดนั้น เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวเลยหรอั
ม นกำลังพอดีอ่ะแต่อันเนี้ยเปรี้ยวอ่ะ อืมเปรี้ยวนิดนึง มันเปรี้ยวแบบอมเปรี้ยวอมหวาน อร่อยอ่ะ อืม แต่มันหวานมากกว่าเนาะ มันหวานมากกว่า มันไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ
อันนี้อร่อย
อร่อยไหม
แบบนี้อร่อย
ตัวเองชอบแบบแห้ง เขาชอบแบบชุ่ม ชุ่มฉ่ำ ปีใหม่เราฉลองมะขามกันสองคน <laughs> อร่อยอะ ทำไมต้องทำหน้าขยุกขยิก <laughs> น่าเกลียด
เม็ด
อืม
เม็ด
อืม
ตกนั้นก็ได้ เดี๋ยว ต้องต้องเอาเม็ดออก
อืม
หลักการเอาเม็ดออกจากจากฝักง่ายๆคือต้องใช้ฟันหน้าเท่านั้น
ต้องอ่ะ
ถ้าฟันกรามมันไม่ออก
อืม แกะให้อีกหน่อย
ถ่ายดิถ่ายหน้าตัวเอง
อ่ะ น่าเกลียด เขาไม่สามารถทนถ่ายได้ ไม่สามารถทนถ่ายได้เลยอ่ะขยิกขยือ
หัว
อันนี้เป็นแบบไหนอ่ะ
ห้าม
หามมันจะชุ่มๆเนาะ
อันนี้หามของแท้มา
อืม
เนี่ยฉ่ำเลย
อืม อ่ะเดี๋ยว
แต่ว่ามันผงผงมันเยอะผงมะขามอ่ะ
ผงแบบไหน
มันเข้าจมูก
เนาะ
เนี่ย
อืม อยากกินหามกว่านี้อะค่ะ ที่นั่นชอบอย่างนั้นค่ะชอบแบบหาม อร่อย หวานนะโดยรวมคือหวานเลยแหละ ขอถามอีกอันนึงจะทำงานละ ไม่เอาอะ หามแบบเหลืองๆ
อืม
ดูเด็กกินแล้วมือเปื้อนอย่างเงี้ยมะขามอะ
โอ้โห
อ่าอันนี้ขึ้นลาไม่ไหว มันเป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีขึ้นลาบ้างอะไรบ้าง ลองดู ขึ้นลาไหมอันเนี้ย ไม่ขึ้นลาแต่มันมันไม่ห่าง
อืมพูด
กำลังจะใช่ไหม
อืมอืม
หึ กินได้ปะ
อืม
อ่ะหักมันใจสิ
ลา
มาหามคู่กับลา
อืมทิ้งเลยทิ้งมัน
ทิ้งเหรอ
อืมมันเป็นตรงเม็ดด้วยนะ
อืม อืมมันเริ่มจะมีลาแล้วอ่ะ อืมเนี่ยมีหามไหมอะจ๊ะ
นี่ไงฮะ
ไหนอะเออเอามาเอามา
เนี่ย
เหลืองๆไม่ชอบ ว้าว อืม
มีฝักหนึ่ง
อืม
มีฝักหนึ่ง โอ้โหมันนี้เจอหามแล้วเอาไปเลย
อืม หามามา
หามหามสุดๆ
อืม ถูกใจอ่ะอืมแกะมั้ง อืมถูกใจมากเลย
ดู
อืมนก เพื่อนๆดูนกสิสวยไหม นกอะไรนกเขาเนาะ ไม่ใช่ของที่เราเลี้ยงไว้ปะ
ใช่ตามมาเนี่ย
อืม แต่มันตัวเท่ากัน
โอ้แกะยากมากเลยไอ้หามหามนี้แกะยากมาก
ฮะ เหรอ
อืมมันแข็งอ่ะ
อืม ขี้เล็บไปอยู่ในนั้นหมดแล้วมั้ง
<laughs> อาจจะเค็มๆหน่อยนะ
<laughs>
อืม
อืม ฮะ อันนี้เขาเรียกมะขามอะไรจ๊ะ มะขามหมู
มะขามโป๊ยไก่
<laughs> มะขามใบไก่อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอืม ยังไม่เอาไอ้เส้นเจียนมันออกให้อ่ะ
เขาเรียกอะไร
หืม เฟี้ยนมันอ่ะ
ก็มันแข็งต้องเอาฟันงับออกมา
มา ต้องเอาออกให้ดิ โอเค ว้าว น่ากินจังเลย นะมองกล้องดิ <laughs> อืม อร่อย อร่อยมากเลย จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนค่ะ มือเปื้อน
ไม่จะแกะมือเพื่อนให้
นี่ไง จับไงก็เปื้อนแล้วอะ อืม แล้วกินแล้วก็หกเต็มไปหมดอะนะแบบเนี้ย ดูดิ อืม <laughs> ตกปกเอาทิชชู่จับอะ ไปล้างมือเลย ไปล้างมือก่อน บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้พากินมะขาม